สวัสดีครับ ผม ขนมปังเอง ผมเดี๋ยวก่อน แล้วผมก็จะไปสวนสนุกกัน เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมไปสวนสนุกเสร็จนะ ไปเที่ยวสนามกัน เอาจริงดิ เฮ้ยนั่นมันอะไรตัวสีฟ้า เบรกเบรก เราพูดเล่นดิ หลายคนเลย โอ้แมน ซื้อกล่องเล่นดีกว่า ตอนนี้ผมมีกล่องอยู่135ผมซื้อไปแล้ว ตอนแรกผมได้235ผมค้นดูผมเจออันนี้100โอ้อุ้ยอุ้ยปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง ยังไงก็ต้องเปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ยิน เสียงของไอตัวบ้านั่น เผื่อมันจะเป็นแบบคล้ายๆพิกกี้ เข้ามาเลย ลืมบอก นี่ผมลืมบอกชื่อ map หรือเปล่าว่ามันคือ map Rainbow Friends เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนอะไรลาก เว้ย ยินดีต้อนรับ ฉันต้องการให้คุณช่วย บล็อกของฉันตกลงมา สิ่งที่คุณต้องทำคือหาพวกมัน โชคดี ว้าว มันจะมาสวนสนุกกับได้เจอสิ่งที่งี่เง่าแบบเนี้ย ว้าว ดีที่เรากองทัน อุ้ย เอาเพื่อน อุ้ย โอ้ เมื่อกี้ เต็มหน้าผมเลย โห ได้ยินเสียงแล้ววันนี้เลย โอเค 12 อันแล้ว อะไรเพื่อน นายพูดอะไร จะบอกภาษาอังกฤษไม่ออก ว่าแล้วเสียงเดินใคร เสียงเดินชัดนะไอ้หนู ไอ้หนูหัวฟ้า อุ้ย มันชื่ออะไร ผมเรียกว่าไอ้บลูด้วยกันนะ เพราะว่าเรียกง่ายดี บลู สีฟ้าภาษาอังกฤษคือ blue แล้วบลูมันก็อ่านดูเหมือนชื่อมัน ก็เลยเรียกมันว่า ผมก็เลยอยากเรียกมันว่า บออูบู ไม้เอก หมู ก็ว่าแล้ว เสียงเดินใคร แบบ โอเค เข้าใจละ เสียงเดินใคร เห็นตาเลย อย่ามาตอนนี้ก็ได้เลยพี่ รู้นะว่าอยากเล่นด้วยอ่ะ แต่ว่าอย่าเข้ามาหาผมได้ไหม ไปเล่นกับคนอื่นได้ไหม โอ้ย เพื่อนนี่เปิดประตูกันรัวๆ เลยมั้งเนี่ย โอ้ย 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 ทำยังไงดี มันมาตรงนั้นเร็ว อ่ะเดี๋ยวมันมาตรงไหนเอ้ยช่างมันเถอะ อีกสองอันอยู่กับเพื่อนนะใช่ไหมนะ อีกสองอันน่าจะอยู่กับเพื่อนแหละ ใช่อีกสองอันน่าจะอยู่กับเพื่อน ไปก่อนดีกว่า พบทิงเกอร์แล้วเหรอเนี่ย ไอ้ทิงเกอร์โนโนโน อ้าว ทิงเกอร์โนโน ทิงเกอร์โนโนอยู่ไหนทิงเกอร์โนโน ทิงเกอร์โนโนตายไปแล้วทิงเกอร์โนโน เอ้านี่ไง ขอบคุณ ขอบคุณ นะ สวัสดี อาจารย์เห็นพวกนายเล่นด้วย ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ของภาคเสียงได้น่าเกลียดมากเลย พักสักหน่อยนะเพื่อน โอ้มีคนตายไป3 คนแล้วทำไมไม่ขึ้นรูปวะ ควรขึ้นรูปนะประเด็นอะ พักขาย พักซื้อของดีกว่า อ้าวไม่มีอะไรซื้อได้ บอกจิงโก้จะอะไรได้ยังไงมันจะไปได้ไกลที่แต่คิดเวลา ผมมีอยู่หลายกล่องเลย กล่องธรรมดา กล่องเจ้าบู กล่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กล่องเจ้าตัวสีส้ม อะไรจูสตาร์ไรจูอะไรตูตูอะไร ตู ตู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  ปักกะปักกะปักกะปักไปเร็ว ผมว่ามันต้องมาตรงนี้อีกแน่ โอ้ no โอ้ no จะกินอย่ามาทางนี้ ตายซะงั้น อ้าว ยังไม่ <laughs> ก็เล่นแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าผมตายเพราะไอ้กิ้งโง่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน bye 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 bye.